สวัสดีครับ ผมหมอก้องจาก Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับสิวข้าวสารครับ สิวข้าวสารมีลักษณะเป็นสิวเม็ดเล็กๆ พวกนี้ไม่แดงไม่อักเสบไม่คันนะครับ จะเป็นตุ่มสิวเหลืองๆขาวๆข้นๆ อยู่ที่ชั้นตื้นๆของผิว เกิดจากการสะสมเคอราตินในชั้นหนังกำพร้า พูดง่ายๆคือเศษซากเซลล์เศษขี้ไคลนั่นเองครับ การรักษาจะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือ หนึ่ง การทายาในกลุ่มของวิตามิน เอ เพื่อลดการสะสมเคอราตินครับ สอง คือการกำจัดออกครับ อาจจะเป็นการบ่ง การใช้เครื่องจี้ หรือแม้กระทั่งเลเซอร์ครับ สำหรับเกร็ดความรู้ดีๆจาก Pachara Clinic วันนี้นะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ ถ้าอยากดูอีกอย่าลืมกด Subscribe นะครับ